ดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาระยองนะคะ วันนี้พูนเสมอแทรคเตอร์นะคะ มีตัวตัดหญ้าเข้าใหม่นะคะ เป็นของ LCS นะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพามารีวิวตัวตัดหญ้ากันนะคะ เป็นสินค้าอุปกรณ์ที่ขายดีสำหรับพูนเสมอเลยนะคะ เป็นสินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวแรกอ่าตัวแรกจะเป็นขนาดเมตรสี่สิบนะคะเมตรสี่สิบนี่ที่เราพูดถึงนี่เป็นขนาดวงตัดนะคะ แต่ถ้าขนาดรวมกล่องนะคะ จะขนาดรวมกล่องคือจากซ้ายสุดตรงนี้นะคะ ไปถึงปลายสุดนะคะ จะเป็นขนาดเมตรห้าสิบนะคะ แล้วก็มาดูขาสกีกันนะคะ ขาสกีค่อนข้างหนานะคะสำหรับของ LCS นะคะ ข้อดีของขาสกีหนาจะทำให้คือมันจะทนนะคะ คือเขาเรียกว่าอะไร เพราะตรงนี้มันจะโดนพื้นใช่ไหมคะ เขาเลยทำหนาไว้ค่อนข้างหนามากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับ LCS นะคะ ข้อดีของ LCS นะคะ เขาจะให้หัวเกียร์ใหญ่นะคะ หัวเกียร์ใหญ่ คือรถรุ่นนี้จะเหมาะกับรถขนาด สี่สิบห้า แรงถึง ห้าสิบ แรงนะคะ แต่เราใส่หัวเกียร์ไปถึง หกสิบ แรงเลยนะคะ ข้อดีของหัวเกียร์ หกสิบ แรงก็คือจะทำให้ทนนะคะ ตัวเฟืองตัวอะไรนี้จะทนหมดนะคะ ซึ่งราคาขายของรุ่นนี้นะคะ สามหมื่นหนึ่งพัน เราไม่ขายนะคะ เราไม่เคยขายถึง สามหมื่น ขึ้นนะคะ วันนี้นะคะราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ติดกับรถรุ่น สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด แล้วก็ ห้าสิบ นะคะ ไปพร้อมยอยเลยนะคะ ดูการดีไซน์ของ LCS นะคะ เขาดีไซน์ทั้งสวยแล้วก็คุณภาพก็ดีด้วย ดีไซน์ก็สวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะคะ ตรงใบตัด ตรงใบตัดนะคะใบตัดของเขาเป็นคานเหล็กหนามากเลยนะคะ คานเหล็กจะหนามากไม่ขาดง่ายนะคะ ใบตัดจะเป็นสองใบคู่นะคะสำหรับ LCS นะคะ ตัดซางตัดตอซางข้าวตัดหญ้าได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะ ตัวปรับระดับนะคะ เขามีสามรูนะคะ ซึ่งถ้าอยากได้หญ้าขนาดไหนก็คือปรับระดับไล่เลยนะคะ ตรงนี้เตี้ยสุดนะคะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สามหมื่น เราไม่ขายเราขายแค่ สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็เอ่อค่ะรุ่นถัดมานะคะจะเป็นรุ่นเมตรขนาดเมตรยี่สิบซึ่งรุ่นนี้นะคะเมตรยี่สิบเขาวัดวงตัดเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นขนาดรวมกล่องจะอยู่ที่เมตรสามสิบรวมขาสกีจะอยู่ที่ประมาณเกือบเมตรสี่สิบนะคะ หัวเกียร์เราใส่หัวเกียร์ใหญ่เบอร์เดียวกันกับตัวรุ่น แอล ห้าสิบ เมื่อกี้นี้เลยนะคะ แล้วมาดูขาสกีกันขาสกีก็หนาสำหรับรุ่นนี้นะคะค่ะ ราคาขายอยู่ที่ ส องหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ ใครได้ราคานี้ไปคุ้มมากๆ หัวเกียร์เราไม่ใส่หัวเกียร์เล็กนะคะ มันจะทนมาก ยี่ห้อนี้คือเขาจะใส่หัวเกียร์ใหญ่เน้นเน้นความคงทน เน้นความสวยงามด้วยนะคะ การออกแบบการดีไซน์เขาก็ได้รางวัลด้วยนะคะ รางวัลเรื่องของเอ่อนวัตกรรมนะคะของตัดหญ้านะคะ บริษัท LCS ได้รับรางวัลนะคะ แล้วก็ตัวยอยนะคะ ยอยก็ตัวนี้นะคะ ทนแน่นอนดูความหนาหนานะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะค่ะสำหรับรุ่นถัดมานะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น หนึ่ง เมตรนะคะ หนึ่ง เมตรนี่เป็นขนาดวงตัดถ้ารวมกล่องก็เมตรสิบเหมาะสำหรับรถรุ่น B นะคะ รุ่น B หรือรถเก่านอกนะคะ หัวเกียร์รถรุ่น B เนี่ยใหญ่สุดก็ ยี่สิบเจ็ด แรง แต่อันนี้เขาใส่หัวเกียร์ถึง สี่สิบ แรงเลยนะคะ มันจะทน สามสิบ แรง สามสิบห้า แรงเราไม่ใส่นะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาขายของรุ่นนี้อยู่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ ถัดมาจะเป็นขนาด หนึ่ง เมตรสิบนะคะค่ะ ขนาด หนึ่ง เมตรสิบ รวมกล่อง หนึ่ง เมตรยี่สิบ ติดกับรุ่น แอล สามสอง สามสี่ ได้หมดเลยนะคะ ราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รุ่นนี้ไปพร้อมยอยสินค้าทุกตัวนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ติดกับเพลาปั่นปุ๊บใช้งานได้เลยไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมแถมมีรับประกันให้จากโรงงานด้วยนะคะ LCS นะคะเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมนะคะ งานของเขาคือการันตีได้ว่าได้มาตรฐานนะคะ ซึ่งมีมาตรฐาน ไอ เอส โอ และแถมยังมีได้รับรางวัลนวัตกรรมดีเด่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจตัวตัดหญ้าของ LCS นะคะทางเรานะคะเป็นตัวแทนขายให้กับบริษัท LCS ของภาคตะวันออกนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ